โอนเงินเด้อบ่ได้ว่า
เรื่องของเพิ่นบ่ต้องไปเว้าดอก
บ่แม่นบอกให้ฟังว่ามิจฉาชีพมันเริ่มมันเริ่มแฮกข้อมูล
เออ แต่เรื่องของเฮาพี่มาของเฮาพี่
เอาเงินนะ หมู่ผอโดนไปหลายหมื่นแล้ว
เออนั่นล่ะเข้าใจแล้ว
ถ้าผู้ใดโดนจะเฝ้าโอนเงินเด้อ ค่าของมาสั่นว่า
เออ
โอ้ยเกือบตัวนี้
เรื่องของเพิ่น เฮ็ดหน้าที่ของเฮาพี่ให้มันแล้ว
เอ่อบ่บอกให้ฟังว่าเมื่อกี้นี่มันเฮามัน
เอา แม่ดีแม่น้อยไปยัง
เกือบถูกดอกถูกหลอก มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบนะ
วันนี้มันก็เดือดร้อนกันทุกคน ภาวะเศรษฐกิจไม่ดียังดีกว่า ยังดีที่เขายังไม่ทันได้ขโมยปล้นกันกิน อย่างนี้อีกนานๆมันก็ไม่ว่ากันแล้วเนาะ เศรษฐกิจไม่ดี คนเขาก็อดเขาก็อยาก ที่เขาไม่มี คนที่มี ถือว่า มีโอกาส มี พละกำลังอย่างที่พูด
ไล่สดคือตั้งกล้องไว้แต่ทางเดียวเนาะบัดนี้เนาะ อ่าเปิดหนังสือทำวัดมันหน้าสาม
อ้าว เปิดหนังสือมาหน้าสาม คุณเทียนชัย โอนน้อมตอนจบ พุทโธ สัพพัญญู ตญาโน ธัมโม โล กุตตโร วโร สังโฆ มังทัมภลาโท จัง อินเจ ตังรัต อันตรายา จนาสันตุ สัมภโส ทิ ภาวันตุโน เอาเปิดหนังสือไปหน้าทำวัดเย็น หน้ายี่สิบเอ็ด โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปุชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น